สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมเบียร์จากช่องเบียร์เองแชนแนลนะครับ วันนี้ผมจะมา นำเสนอ หน้ากาก Full face mask นะครับ อันนี้เป็นตัว DIY นะครับทำมาจาก หน้ากากดำน้ำนะครับ ที่ขายตาม ช็อปออนไลน์ทั่วไปนะครับ ราคาหลักๆก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ผมจะมาดัดแปลงเอา ท่อหายใจออกถอดออกไปนะครับ เขาจะแถมมา นี่ครับ ถ้าซื้อมามันก็จะให้แพ็กเกจเป็นอย่างนี้มานะครับ เดี๋ยวรายละเอียดผมจะลงไว้ในรูปตรงนี้นะครับ พอแกะออกมา แกะมาจากแพ็กเกจก็จะมี เอ่อ มีตัวหน้ากากก็มีตัวท่อหายใจนะครับ นี่ครับท่อหายใจนี้ ถ้าสมมุติว่า ผมจะดัดแปลงโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับตัวหน้ากากมันนะครับ คือของเดิมจะอยู่ครบหมด ท่อตรงส่วนข้อต่อที่ทำท่อหายใจก็จะอยู่เหมือนเดิม ชิ้นนี้เราก็เก็บไว้ เอาไว้ใช้ สมมุติว่าเราไม่ได้ใช้หน้ากาก กันเชื้อโรคแล้ว เราก็เอามาใช้ดำน้ำได้เหมือนเดิมนะครับ คือไม่สูญเปล่า ซื้อมาก็ไม่ต้องทิ้งนะครับ ส่วนตัวนี้เก็บเอาไว้นะครับ ท่อหายใจ เดี๋ยวเราจะมาดัดแปลงตัวนี้นะครับ หน้ากาก ตรงส่วนของหน้ากากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพอเราทำเสร็จมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหม อันนี้เป็นตัวฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์ ขออนุญาตถอดหน้ากากนะครับ เพราะผมไม่ได้อยู่ ผมอยู่คนเดียวนะครับ ใส่รณรงค์ไว้ครับว่า กันโควิด สิบเก้า นะครับ ตัวนี้เราซื้อมา ก็ถอดออกมานะครับ ก่อนอื่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ให้กับช่องผมด้วยนะครับ นี่ครับ พอเราซื้อมามันก็ แกะมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ชิ้นส่วนจำเป็นตัวที่หนึ่งนะครับ ก็คือตลับยาพารานะครับ ยี่ห้อซีมอนนะครับ นะครับ ที่เอาที่จำเป็นต้องเอากล่องนี้นะครับ เพราะว่าตัวลักษณะของของขวดเนี่ย เอ่อมัน มันมีร่องนะครับ ซึ่งจะเอาไว้รัดยางได้ครับ หรือว่าจะใช้เป็นตัว ตัวสลิงไอตัวตัวอะไรที่มันเป็นตัวรัดนะครับ ใช้แทนยางก็ได้ แต่ของผมผมใช้ยางนะครับ เพราะผมมียาง นะครับ พอแกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเรานำปากตรงเนี้ย ไปลน ถ้ามีพัดมีไอตัวเป่าร้อนก็ใช้ตัวเป่าร้อนก็ได้นะครับ เป่าให้มันอ่อนนะครับ แล้วเราก็มาบีบ บีบให้ลักษณะเข้ารูปตรงนี้ครับ ขนาดของมันจะพอดีที่ผมให้เอากล่องไอตัวเนี้ย มันจะขนาดพอดีกับอันนี้เลยครับ ตัวปากของมันจะพอดีกันเลย แล้วตรงเนี้ยมันจะมี ตัวหน้ากากเองก็จะมียางอยู่นะครับ มันจะมียางอยู่ เดี๋ยวผมไปไปลนไฟแช็กก่อนนะครับ ทำให้มันร้อนแล้วบีบเข้าไปในนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกอุปกรณ์คร่าวๆนะครับ มี ที่ใช้ก็จะมีหน้ากากนะครับ หน้ากากที่เราจัดซื้อมาแล้วนะครับ ขวดยางพาราหนึ่งขวดนะครับ ปากกาเมจิก แล้วก็ คัตเตอร์นะครับ เทปพันสายไฟเทปดำนะครับ อันนี้ปืนกาวนะครับ แล้วก็ไฟแช็ก หรือว่าจะใช้ตัวเป่าลมร้อนก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้ไฟแช็กนะครับ แล้วก็ ตัวฟิลเตอร์นะครับ ผมจะใช้ผ้ากรองนะครับ เอ่อผ้ากรองไม่ไม่ทราบว่าหาซื้อใน ตามร้าน เราไปหาดูตามร้านผ้าหรือ ร้านขาย พวกไอ้ทุกอย่างยี่สิบอะไรแบบเงี้ยลองไปดูนะครับเผื่อมี มันถ้ามันไม่มีก็ มันคือผ้ากรองอะครับ อืม เนี่ยดูดูอันนี้เส้นใหญ่ผมไว้ด้านนอกนะครับ ผ้ากรองที่เขาไปทำหน้ากากครับ เหมือน เป็นเส้นใยสังเคราะห์ครับ นี่ผมจะเอามาทำเป็นสามชั้นนะครับ คือ จะมีเส้นใยตัวหนึ่งมันจะเป็น อันนี้มันเส้นเส้นใยมันจะมันจะเป็นขุยๆนะครับ ผมจะเอาไว้ด้านใน แล้วผมก็ตัดสองชิ้น ให้มันยาวรัดกับขวดนี้ได้นะครับ นะครับทำเป็นสามชิ้น หนึ่ง สอง แล้วก็ ชิ้นเดียวกันกับชิ้นแรกนะครับ ประกบ เพื่อไม่ให้ใยขุยมันหลุดเข้าไปในจมูกเรานะฮะ มาเรามาทำกันเลย อันดับแรกนะครับ เรามาตี ตีโครงมันก่อนนะครับ ผมให้แกนมันที่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ ถ้าขนาดนี้พอ อ่า แล้วก็วาดไป ขนาดนี้ ให้มี เหมือนกับไว้ให้ให้มันเป็นตัวรอง รองตัวฟิลเตอร์นะครับ ไม่ให้มันยุบลงไปนะครับ มันมีเสาค้ำนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ตีไว้ จะหนากว่าผมก็ได้นะครับ ดีผมไม่ถนัด นี่ครับ ค้ำไว้ไม่ช่วยช่วยให้ไฟฟิลเตอร์ไม่ยุบตัวนะครับ นี่ นี้เราก็ หาคัตเตอร์มากรีดนะครับ วางบาดมือนะครับ เด็กๆก็ทำให้ผู้ใหญ่อยู่ดูด้วยดูแลด้วยนะครับ เราก็จะตัดชิ้นตรงสี่เหลี่ยมที่เราตีไว้ออกนะครับ นี่นะครับ ผมจะตีไว้งี้ แล้วก็ตัดชิ้นนี้ออก ตัดชิ้นนี้ออก ตัดชิ้นนี้ออกนะครับ ตัดชิ้นนี้ออก ให้มีไปสักสี่ต้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาคัตเตอร์มากรีดนะครับ พอเพื่อนๆ ตัดแล้วนะครับ มันก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแกนนะครับ เพื่อช่วยค้ำไม่ให้ฟิลเตอร์ หดตัวลงไปนะครับ นี่นะครับ พอจะเข้าใจนะครับ แล้วเราก็ นำไฟแช็กนะครับ มาลน ให้เข้ากับตรงนี้นะครับ ลนเบาๆนะครับ ไฟอ่อนๆ ให้พอบีบได้นะครับ ให้เขาอ่อนตัวแล้วเราบีบ นะครับ มันจะบีบได้ ก็จะเสียบเข้าไปพอดีนะครับ เห็นไหมครับ จะดันเข้าไปพอดี อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ใช้ปืนกาวยิงตรงนี้นะครับ ยิงตรงข้อต่อนะครับ ให้อากาศไม่เข้านะครับ เดี๋ยวให้อากาศมันเข้าตรงนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวเอาปืนกาวยิงแล้วก็เอาเทปดำพันนะครับ เดี๋ยวทีนี้เอาออกมาก่อนนะครับ ตัวเขาเองเขาจะมียางให้อยู่นะฮะ เป็น เป็นยางกันอากาศเข้าครับ เดี๋ยวผมจะลนอีกรอบนะ รู้สึกว่ามัน มันยังไม่พอ บีบไปให้แบนก็ได้ฮะ ตัวนี้จะเหนียวพอสมควรมันไม่แตกง่ายๆแล้ว เอาละ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้ เราก็ฟิลเตอร์มานะครับ ที่เราหาไว้นะครับ ที่มีสามแผ่น ชั้นกลางจะเป็นตัว เป็นขุยดักจับนะครับ ชั้นนี้จะเป็นตัวกรอง ก็มีตัวกรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราเอาแม็กมาเย็บ ตัวเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เริ่มพันนะครับ เอาปืนกาวยิงก่อนนะครับ มันก็จะยุ่งยากนิดนึง นะครับ ยิงเสร็จแล้วก็วางไปนะครับ นี่ ทีนี้เราก็ม้วนนะครับ ม้วนให้รอบเลยครับ นี่ครับเห็นครับ เสร็จแล้วเราก็เอาปืนกาวมายิงอีกนะครับ เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวเราจะเอายางมามัดอีกรอบนึงนะครับ ยิงไปนะครับ แล้วเราก็ ถ้าผมทำไม่ถนัดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับพอดี มันไม่ถนัดจริงๆ ตอนกดเนี่ยมันลำบากครับ กาวมันร้อน จะรอดไหมเนี่ยอุ๊ยมันร้อนนะ กดลงไปครับ กด กดให้แน่นนะ ยิงส่วนที่ผ้ามันโผล่มาครับ แล้วก็เอากาวยิงเข้าไปต่อ อย่าให้มีช่องอากาศเข้าครับ ปิดให้หมดนะ รอให้แห้งสักพักนะครับ ขณะที่ทำอยู่นี่ก็สองทุ่มแล้วครับ เดี๋ยว อีกสองชั่วโมงก็จะเคอร์ฟิวครับ ผมเลยต้องรีบทำฮะ เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้ครับ <laughs> เนี่ยเอายางมาสองอันสองเส้นนะครับ เอามามัดนะครับ ตรงนี้มันจะมีร่องอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ร่องยางตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ข้างในเนี่ยนะครับ เราก็มัดตรงสุดเอาเล็บกดลงไปครับ เห็นไหมมันจะยุบไหม มันจะยางมันจะมัดพอดีครับ เข้าร่องพอดี ผมเลยให้เอาให้เอาขวดยี่ห้อ โอ้ กาวยังไม่แห้งฮะ เดี๋ยวโทษทีฮะ ให้รอให้มันแห้ง พอดีผมก็ต้องรีบทำด้วยฮะ จะมัดไว้ไงครับเดี๋ยว พอมัดแล้วมันก็จะได้อย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ ตามร่องมาเลยครับ แล้วเพื่อนๆก็เอาเทปพันสายไฟนะครับ แต่งให้มันสวยหน่อยครับ ลบ ลบยางออกฮะ ปิดยาง อ๋อ เดี๋ยวผมหากรรไกรครับ ผมลืมไกล ครับ เรามาพันเทปกันต่อนะครับ พันเทปปิด รอยยางเอาไว้ครับ ปิดให้มันพื้นที่ตรงนี้มันเยอะหน่อยนะครับ คือพื้นที่โซนเนี่ยคือโซนหายใจนะครับ ถ้าคุณปิดมาก ปิดตรงนี้มากก็เท่ากับคุณได้หายใจน้อยลงนะครับ แต่ตรงนี้เป็นโซนของพลาสติกนะครับ แกนพลาสติก ถึงปิดไปก็ไม่มีผลอะไรนะครับ แต่ถ้าตรงนี้มัน เป็นที่ที่เราหายใจนะครับ เราเลยพยายามเบียดยางให้น้อย มาบังเอาไว้บางยางก็พอครับ ไม่ต้องเยอะฮะ ติดให้มันสวยงามครับ ไม่ได้อะไรอันนี้ จะไม่ปิดก็ได้นะครับ คำคำดูนะเนี่ยว่ามันเป็น เป็นท่อหายใจหรือเปล่า อ่ะตรงนี้โซน แล้วก็กด แล้วก็ ปิดนะฮะ พัน แค่เพื่อนๆปิดยางก็พอนะครับ ให้มันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็เอาปืนกาวมายิงตรงนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ก็เอาปืนกาวนะครับ มา ยิงรอบนี้ก่อนนะครับ พอดีนะครับ แล้วก็ไปกด กดตรงรูแท่นนี้นะครับ อันเข้าไปนะครับ กดเข้าไปแล้วมันก็จะพอดีนะฮะ นี้เราก็มาแต่งรอบๆนะครับ ตรงนี้ต้องทำให้ดีนะครับ อย่าให้อากาศเข้านะครับ ตรงไหนว่าหนึ่งเราจะแกะก็แกะได้นะครับ กาวชนิดนี้มัน มันไม่ได้ติดถาวรเลยครับ นะครับ คิดว่าทั่วแล้วครับ เดี๋ยวแกะกาวออกครับ พอดีไปโดนสาย นี้เราก็เทปดันพันอีกรอบนะครับ เดี๋ยวตัดก่อนดีกว่า ก็มาพันนะครับ พันรอบๆ ทับกาวอีกชั้นหนึ่งนะครับ วันไหนวันหนึ่งเพื่อนๆไม่ใช้แล้วก็แกะออกมาได้ครับ แล้วก็เอามาประกอบกับตัวท่อหายใจก็เอาไปว่ายน้ำได้เหมือนเดิมฮะ คือเราซื้ออันนี้มาไม่ได้เสียหลายครับ ไม่ได้ ไม่ได้ถึงกับว่าซื้อมาต้องเอามาทำอย่างนี้อย่างเดียวแล้วก็ทิ้งเลยนะครับ คุณจะเอาไปดำน้ำว่ายน้ำต่อเหมือนเดิมก็ได้ครับ นี่คือข้อดีของหน้ากาก ดำน้ำแล้วเอาเอามาทำเป็นหน้ากาก Full face mask นะครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวก็เทสวิธีใช้ให้ดูนะครับ ก็จะได้แค่อย่างนี้นะ เพื่อนๆก็เช็คดูนะครับ ก่อนอื่น ต้องเช็ค ตัวว่ามีอะไรรั่วไหม อย่าให้อากาศเข้าไปได้นะครับ ต้องให้เข้าทางนี้ทางเดียวนะครับ เห็นไหมครับ เช็คดูรอบๆครับว่ามีรูมีอะไรรั่วไหม พันไม่ดีหรือเปล่า ติดกาวไม่ดีไหม ครับ นี่ก็จะได้หน้ากาก ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ การ DIY หน้ากากก็จะเสร็จสมบูรณ์แบบนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม เดี๋ยวเราไปดู วิธีการใช้ ท้ายคลิปนะครับ
เสร็จออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสียงที่พูดออกมาก็จะเป็นประมาณดังประมาณนี้ครับ มันจะไม่ดีประมาณคุยนะครับ เสียงจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ถามว่าป้องกันสุดๆไหมนี่สุดยอดแล้วครับ คือไม่มีอะไรเข้ามาที่ใบหน้าเราได้เลย มันจะกันทั้งใบหน้าครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลมออก ก็จะมีไอร้อนๆ เวลาหายใจเข้าหายใจออกก็จะมีลมออกมาเลยนะครับ ข้อดีของมันคือมันอยู่สูงด้วยครับ ถ้าเราเอา หน้ากากดำน้ำมาใช้เนี่ย เอ่อรูท่อหายใจมันจะไม่ได้อยู่ตรงปากเรานะครับ ของอย่างที่คนถ่ายมันจะอยู่ตรงนี้ เป็นสองกระบอก แต่ถ้าอย่างนี้มันอยู่ด้านบน สมมติว่าเราคุยกับผู้คนส่วนมากเราจะคุยทางด้านหน้านะครับ เอ่อ ไอ้ที่พวกน้ำลาย เราเอาน้ำลายมันก็จะกระเด็นมาที่หน้าเรา แล้วท่อหายใจตัวนี้มันจะอยู่สูง มันก็จะได้เปรียบเวลาเรายืน ยืนก็สูงขึ้นอีกนะ เพราะฉะนั้นส่วนมากเวลาคุยมันก็จะมาด้านหน้าครับ ไอ้ท่อหายใจมันอยู่ข้างบนนี่ มันมันมีหน้าที่กรองแถม เอ่อละออง น้ำลายหรือว่า พวกเชื้อโรคพวกนี้ มันจะไม่ได้อยู่สูงเท่าไหร่ มันจะอยู่ต่ำครับ มันจะอยู่ระดับหน้าอกเราประมาณนี้ ข้อได้เปรียบมันก็จะเยอะขึ้น ก็ถ้าทำสำเร็จก็ ดีใจด้วยครับ เอาไว้เก็บไว้ใช้เวลาจำเป็นนะครับ เผื่อเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง อย่างเช่นโรงพยาบาลหรืออะไรเงี้ยฮะ ก็ จะกล้าใส่ไหมมันอยู่ที่ท่านผู้ชมด้วยนะครับ <laughs> ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ